This ain't a song for the
ครับเราก็มาเข้าช่วงที่2ครับน้องบอลช่วงแรกที่เราพูดทิ้งไว้ว่าเราจะเอารายชื่อของ
ครับผม ครับ
แฟนๆรายการ
ครับ
ที่ส่งเข้ามาประกวดไม่ว่าจะเป็น ทางของพี่แก้วหรือว่าทางของน้องบอล
อันนี้คือทุกสาย
เขาเรียกว่ารว
อันนี้คือเราก็คัด
มมาคัดมา
รวมมาคัดกันมาครับผม
ครับครับน้องบอลช่วยประกาศชื่อ
ดูแล้วว่าน่าจะ
รายชื่อคร่าวๆ
ดูแล้วน่าจะเข้ารอบ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ
เข้ารอบแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้รับสตังค์หรือเปล่าต้องให้เจ้าของรายการ
แต่เนี้ย ต้องให้เจ้าของศึกเจ้าของรายการมาตัดสิน
โปรโมเตอร์ถูกไหมฮะ
โปรโมเตอร์ มาเลยครับมาตัดสินตรงนี้เป็นเงินรางวัล
ครับผม
10,000 บาทนะครับตัดสินกันในวันที่12ต้องมารับรางวัลที่นี่หรือว่าที่สนามครับ
ครับ ที่สนามครับพรุ่งนี้ครับน้องบอล
ครับผม
วันนี้วันที่11ใช่ไหมฮะ
ครับ วันที่ 10 ครับ
วันนี้วันที่ 10 วันที่ 11 11ฮะ 11 11ไปรับเงินที่สนามเลย
พรุ่งนี้ก็ 11 ที่สนามได้เลยครับผมก็เดี๋ยวผม
ครับผม
แฟนเพจแอดช้างยิ้มจอมขยี้นะครับส่งประกวดในชุดว่าเพชรตัดเพชรเงินล้าน
เพชรตัดเพชรเงินล้าน
เพชรตัดเพชรเงินล้าน
ครับผม
แอดสมุดคุณสมุด ส่งประกวดใน ชื่อที่ว่ามวยพิเศษแห่งสยาม
มวยวิเศษแห่งสยามครับครับ
ครับผม อัคเดชส่งประกวดในชื่อว่าชุดเพชรกุมารทอง
เพชรกุมารทอง
ครับผม
ครับผม
แอดสีเผ่าจารุนนะครับส่งประกวดในชื่อว่าเพชรวิเศษแสนสถาน
เพชรวิเศษแสนสถาน
ครับแอดวุฒ
ครับ
จาเพชรโอ้โหชื่ออ่านยากมากครับส่งประกวดในชื่อที่ว่าเพชรช้างศึกเผือกสยามอันนี้ออกแนวนักรบหน่อย ครับผม แอดซุ้มเพชรชากังลาส่งประกวดในชื่อว่าเพชรตัดเพชรแอดลอยจูบส่งประกวดในชื่อว่าเพชรวิเศษต้านภัยยาเสพติดครับ
ต่อไปฮะน้องบอล
ต่อไปนะครับ แอด โอ้โหชื่ออ่านนะกัดมิตรส่งประกวดในชื่อว่าชุดเพชรวชิระ คุณตะวันเทพส่งประกวดในชื่อว่าเพชรรัตนภพโหนี่เอาพอมากพอมากพงพยัคฆ์สนุกเกอร์ส่งประกวดในชื่อว่าชุดมังกรวิเศษ คุณธนารัตน์อินทเสนส่งประกวดในชื่อว่าชุดเพชรเอกมณีจินดาสยาม คุณ ต๋องเดวิลส่งประกวดในชื่อว่าเพชรเจ็ดดาวนะครับคุณอนุชาส่งประกวดในชื่อว่าเพชรอัคคี คุณเดี่ยวส่งประกวดในชื่อว่าชุดไทยรักมวยไทย สมชายส่งประกวดในชื่อว่าคุณเพชรปัตภีศรีสยามอสุมิอินดี้ส่งประกวดในชื่อว่าเพชรสยามสิทธิ์นาคราช โหนี่เราก็คัดมาเป็นบางส่วนนะครับ คุณมาเต็มล้มทั้งยืนส่งประกวดในชื่อว่าชุดมวยเทพเพชรเงินล้าน คุณเบียร์ส่งประกวดในชื่อว่าเพชรราชดำเนิน คุณสันติภาพส่งประกวดในชื่อว่าชุดลูกไม้ตระกูลเพชร คุณสัญชัยว่าวสูงเนินส่งประกวดในชื่อว่าชุดเพชรแข็มโป๊กคุณกิตติพงษ์เหล่าศักดิ์ ในชื่อว่าชุดเพชรส่องฟ้าคุณขอทานน้อยชุดเพชรแท้ที่สุดแห่งสยามคุณโกโลโซส่งประกวดในชื่อว่าชุดวิเศษกำปั้นไทย คุณฤทธิชัยมวยไทยยิมส่งประกวดในชื่อว่า ชุดยอดวิเศษเพชรมวยไทยขวัญใจมหาชน คุณนิติวุฒินครศรีส่งประกวดในชื่อว่าชุดขนองเดชเด็กวิเศษสี่ภาค คุณพันเทพพ่อใบเฟิร์นส่งประกวดในชื่อว่า ชุดยอดเด็กวิเศษ คุณหมอเทวดาบ้านงิ้วส่งประกวดในชื่อว่าชุดอะคาเดมี่เงินล้าน คุณอ้ำเดอะเบลล่าส่งประกวดในชื่อว่าชุดเพชรพยัคฆ์เทพ อันนี้ก็เป็นบางส่วน พี่จิ้นดูว่าโดนไหมครับชุดมีชื่อไหนที่โดนบ้าง
อันนี้ต้องให้ทางน้องโบ๊ท
ส่วนตัวมีไหมส่วนตัว
ส่วนตัวผมดูแล้วก็ยัง ไม่โดนเท่าไหร่
ยังไม่โดนแต่ถ้าเป็นที่ พี่จิ้นตั้งขึ้นมาหนึ่งชื่อ
ครับ
พี่จิ้นจะตั้งชื่อว่าอะไร
ถ้าเป็นผมเลยครับ
ครับ
อันนี้ผมบอกไม่ได้น้องบอลเดี๋ยวหรือว่าอันนี้เนี่ยเราปิดงบแล้วหรือว่าไม่นี่แล้ว
ถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ถึงพรุ่งนี้
ไม่เกินถึงพรุ่งนี้เวลาเที่ยง พรุ่งนี้เวลาเที่ยง
อ๋อพรุ่งนี้ก็ให้น้องโบ๊ท
มา
มาดูว่ารายชื่อไหนหรือว่าเป็นชื่อไหนที่ว่าจะโดนใจแล้วก็ที่ว่าจะได้รับเงินรางวัลถูกไหมครับผม
ค่อนข้างจะโดนใจ ครับครับผมก็ให้แกมาตัดสินด้วยตัวเองเลย
คือว่าให้น้องโบ๊ทที่ว่าเป็นโปรโมเตอร์ให้มาตัดสินด้วยตัวเองเลยส่วนมวยไทยออนไลน์ก็มีหน้าที่มอบเงินอย่างเดียว
ครับ มอบรางวัลอย่างเดียว
10,000 บาท
10,000 บาทครับแต่คืออันนี้คือเราก็คัดมาบางส่วนจากคนที่มาลงชื่อ
ครับ
สมัครไว้ก็เป็นร้อยๆเลยครับพี่จินครับผม
ครับผมครับ ครับอันนี้เนี่ยน้องบอลพอดี จ่าทุยวันก่อนโทรมาหาผมบอกว่าช่วย
ครับ
ประชาสัมพันธ์ศึกแสงมรกตให้หน่อยครับวันที่16ศึกแสงมรกตวันอังคารนะครับ
ครับ ครับ
จ่าทุยเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งใจแล้วก็ ทุ่ม แรงทุ่มใจทุ่มทุกอย่าง จัดรายการใหญ่ฮะวันที่ 16 ก็คู่เอกวันนั้นยอดวิชาพบกับวันเฉลิมตอนน้ำหนักให้2
16 ครับ
ปอนด์นะน้องบอล
ครับผม
แล้วก็เพชรทวีกับโพแก้ว
ครับ
คู่นี้เนี่ยก็ถือว่าน้องบอลถึงเงินนะฮะ แล้วก็ดาเนียลควายทองยิมกับสิงห์สุริยามรัตนบัณฑิต
ครับผม ครับ
คู่นี้ระหว่างมวยไทยกับมวยฝรั่งดาเนียลเนี่ยไม่หมูนะฮะน้องบอล
ครับ ครับผม
ดาเนียลเนี่ยเป็นมวยที่เขาเรียกว่า ชกกับมวยไทยปราบมวยไทยมานักต่อนักแล้ว
ครับ
ครับผมมาเก่งกล้าสอโชคจิตชัยกับเพชร
เพชรเอกบางไทร
เอกบางไทร
ครับ
วันนั้นเนี่ย ทางประธานเอกบางไทรกองทุนสวัสดิการเนี่ยจะขึ้นไปถอดมงคล
อืม
ทางเจ้าเพชรเอกบางไทรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นเขาเรียกว่าเนื้อหอมมาคู่แสนเก่งกีฬาสปอร์ตจะพบกับทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้า
ครับผม ครับ ครับผม
คู่นี้ ใครพลาด จ่าตู้บอกว่า ผมไม่พลาดเด็ดขาดปอพงสว่างกับปืนกลตอสุรัตน์
ครับ
แล้วก็มาเปิดหัววรวุฒิ MUN กับเพชรลำสินเกียรติพลทิพย์
ครับผม
ครับผมวันนั้นเนี่ยศึกแสงมรกตวันที่16ผมอยากจะให้แฟนๆรายการ ไปติดตามชมแล้วก็ไปติดช่วยเป็นกำลังใจให้จ่าทุย
ครับ
แล้วยังมีจ่ายา
สาแปะ
จ่าแปะ
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่า มวยสยามนี่ออกตัวเบลเลอร์เลยศึกแสงมรกต
ครับผม ไปหน้าปกเลย
ออกหน้าปกเลยถ
ครับผมู
กไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ
หน้าปกมวยสยาม
นี่
จะเห็นเลยรูปจ่าทุยมีจ่าแปะจ่ายาอ้าวจ่าแปะกับจ่ายา
ครับผม
ติดคู่กันเลย
คู่กันครับคู่กันใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
นี่ก็มีโชว์ให้ดูด้วย
ครับผม
ครับผม
ครับก็มาอีกรายการหนึ่งครับที่ฝากฝังรายการมาก็จะเป็นรายการของศึกวันมิตรชัย
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่17ฮะน้องบอล
17 ก็ต่อกันเลย
ครับผมติดต่อเลยวันที่อังคารที่16นี่ก็ทางจ่าทุยจัดลงทุนก็น่าจะบอกว่าเฉียดล้านกันคู่มวย
ครับผม
มาวันที่17ศึกวันมิตรชัยของมิตร เขาเรียกว่านายหัวมิตร
ใส่หัวมิดครับ
วันนั้นคู่เอกก็ประกบไว้ก็คือมีลุงเพชรวอสังประภัยพบกับสองคมศักดิ์หอมศิลป์พบกันที่พิกัด122
ครับ
ปอนด์
122 ปอนด์ครับ
มาคู่รองก็สองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์กับมงคลแก้วสอสมหมายพบกันที่พิกัด121
ครับ
ปอนด์น้องบอล
ครับ
มาซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยกับใบคานวอแสงเทพคู่นี้ต่อน้ำหนักให้1 ปอนด์ แล้วก็มาเป็นคู่เก่งจิตเมืองนนท์กับวันพิชิตมีนาโยธิน
ครับ
พบกันที่พิกัด106 ปอนด์
ครับ
มาหยกทองปิ่นสินชัยพบกับเลืองเดชศักดิ์วิเชียร แล้วก็รถถังจิตเมืองนนท์พบกับก้องภพ
กล้องพบ
ทอพาน
พอพาน19
49เปิดหัวหนุ่มตังน้อยสอสามชัย พบกับแสนชัยน้อยศิษย์สองพี่น้อง
ครับ
แฟนๆมวยผมว่าช่วงนี้ น้องบอล
ได้ดูมวยดี
จะมีความรู้สึกว่าโปรโมเตอร์เนี่ยจัดมวยดีทั้งอาทิตย์เลยไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้วันอังคาร
ๆครับ วันอังคาร
วันนี้คุณกิ่งทองเขาเรียกว่าก็เรียกน้ำย่อยมาพรุ่งนี้ของน้องโบ๊ทมามะรืนของเสียบู้วันศุกร์ที่12เสียบู้นี่ก็เขาเรียกว่าก้องศักดิ์กับเพชรบุญชูครับผมแล้วก็เปิดหัวเมธีกับฝนหลวง
ครับ ครับ ครับผม เรียกได้ว่าคุ้ม
อันนี้นี่น้องบอลเราต้องเป็นผู้บริโภคเราต้องเลือกบริโภคหรือว่าเลือกดูว่า
ครับผม
เราอยากดูศึกไหนหรือว่าอยากจะไปเชียร์ทุกศึก อย่างนี้ก็โอเคฮะน้องบอล
ก็คือเป็นกำไรของแฟนมวยแน่นอน
ครับผม
ครับผม
คุ้มมะคุ้มน้องบอลเขาเรียกว่าคู่มวยทุกวันนี้ชกกันเนี่ยเขาเรียกว่าถึงเงินแล้วก็ชกกันออกอาวุธกันแบบ
คุ้มครับคุ้มคุ้ม
เล้าใจน้องบอล
ผมนี่ต้องหาเวลาเข้าสนามมวยเหมือนกัน ครับผม
<laughs> ได้เลย
ก็ครับก็จะได้แบบว่าแต่ช่วงนี้คือที่เข้าไปไม่ได้เนี่ยพอ เย็นๆต้องรับโทรศัพท์ลูกค้าโทรมาถามเยอะ
อ๋อตัวมาถามว่าไงครับ
ครับผม ถามว่าเฮ้ยมวยเป็นยังไงขอที่ดงทีเด็ดผมก็จะขอทีเด็ดจากผมเหมือนกันโทรมาขอเขาก็เดี๋ยวนี้ต้องเว็บไซต์เนี่ย ออกอากาศได้ทั่วโลก
ครับ
แฟนๆชาวลาวแล้วก็มีกัมพูชาแล้วก็
อ๋อชาวลาวก็มีติดต่อมา
มีติดต่อมาครับโทรมาคุยกัมพูชาพนมเปญนี่มีหมดครับโทรมาถามที่ดงทีเด็ดโดยเฉพาะมวยตู้นี่เพื่อนบ้านของเราเนี่ยติดตามกันเยอะ
ครับผม ครับ เขาเรียกว่าแฟนเพจแฟนเพจแฟนเพจ
ทั้งแฟนเพจทั้งโทรศัพท์
เขาเรียกว่ากลุ่มทางไม่ว่าจะเป็นทางลาวเวียดนาม
มาหมด ครับ ครับผม
เขมร
ครับ
แล้วก็สิงคโปร์
ดูได้หมด
ไต้หวัน
อันนี้คือเป็นข้อดีของเว็บไซต์เป็นข้อได้เปรียบของเว็บไซต์แล้วจะเห็นได้ว่าทางเว็บไซต์เราเนี่ยพยายามที่จะ
ครับ ครับ
ทำแบบเนี้ย ก็คือการถ่ายทอดสดแบบออนไลน์
ครับ
อันนี้คือจะได้เปรียบกว่าทีวีทางดาวเทียมต่างๆเนี่ยคือ
น้องบอลมีแฟนๆเขาถามมานะฮะ
อินเทอร์เน็ตจะไปได้ไกลกว่า ครับผม
เขาถามน้องบอลหรือว่าถามมาทาง เขาบอกว่าอยากจะสมัครเป็นสมาชิกต้องทำยังไงบ้าง
ช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นอยู่
ครับ
ก็คือว่าฟังมวยหูฟรี
คือว่าเราแถมมวยหูฟรี
สมัครแถมมวยหูฟรีครับ
ถูกไหมฮะ
สมัครสมาชิกฟรีมวยหูครับผมในเว็บไซต์
ครับ
letmoi.com
แล้วก็เปิดบัญชีก็โทรมาที่เบอร์
089-123-5001 089-1234-5002 089-1234-5003 ครับ
ครับ เขาเรียกว่าโทรมาขอรายละเอียดแล้วก็โทรมาพูดคุยได้
3 เบอร์ ครับผม
ว่าท่านอยากจะได้อะไร
ครับ
ท่านอยากจะฟังมวยหูอย่างเดียวหรือว่าอยากจะมีเขาเรียกว่าอยากจะทิ่มอยากจะแทง
อยากจะเปิดบัญชี
ครับ
เล่นผ่านเว็บไซต์
ครับ
ของเราก็มีรับโทรศัพท์เหมือนกัน
เขาเรียกว่าอยากจะทิ่มอยากจะแทงถูกไหมฮะ
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรา
ครับผม ครับ
มวยไทยออนไลน์ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วเขายังมีถามอีกนะน้องบอลว่า กติกาเว็บไซต์ เหมือนกับเขาเรียกว่าพอ เขาลงเดิมพันไปเนี่ยพอชนะปั๊บก็คือ
ครับ
ถอนตังค์ได้เลย
จริงๆข้อมูลพวกนี้เนี่ยตามแบนเนอร์เรามีอยู่แล้วแต่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าทำยังไง
อืม ครับ
ก็คือไม่เกิน15นาทีท่านก็ได้รับ
สามารถได้รับ
เงินเลย
เงินที่วางเดิมพันได้
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็อันนี้เนี่ยหมายความว่ารวมเกี่ยวทั้ง เลทมวยเลทบอลถูกไหมฮะ
ทั้งบอลทั้งมวยครับ
ครับผม
ทั้งบอลทั้งมวยก็คือว่า บอลจะเปิดฤดูกาลแล้ว
ครับ
ก็คือเร็วๆนี้ก็ยังที่จะมาเตะในเมืองไทยก็วันเสาร์นี้ แมนยู
แมนยูมาเตะวันเสาร์นี้
แมนยูมาเตะวันเสาร์นี้
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
เชลซี
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลไม่ได้มาครับไม่ได้มามีแมนยูมีเชลซีแล้วก็มีบาร์ซ่า
อ้าวตอนนั้นเห็นบอกข่าวว่าลิเวอร์พูลมา
ลิเวอร์พูลไม่ได้มานะครับ cancel ไม่ได้มามีแมนยูเชลซีแล้วก็บาร์ซ่า
cancel วันนั้นผมเห็นออกข่าวรายการช่อง3บอกว่าทางล็อบบี้
ล็อบบี้ฟาวเลอร์
ฟอลเลอร์
มา
มาคุมในทีมอะไรฮะ
อันนี้คือน่าจะเป็นมาโปรโมทอะไรสักอย่างนึงนะครับแต่ถ้าเกิดที่มาเนี่ยคือมีแมนยูเชลซีแล้วก็บาร์ซ่า
อ๋อครับ สามทีม
สามทีมครับ
โอ้โห
แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ
รับรองว่า แฟนๆเมืองไทยเนี่ยได้ดูบอลแบบเขาเรียกว่า ไม่มี เขาเรียกว่า
คุ้มอีกอะกำไร
ประเทศไหนที่ว่าแบบว่าเขาเรียกว่ามาเมืองไทยแบบ
ครับ
สามประเทศหรือว่าสามทีมนี้มาถูกไหมฮะ
ครับผม มาถูกต้องครับมาโปรโมทก็คือบัตรก็ประมาณ1,000 1,500 2,000
ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็อยากจะไปดูครับน้องบอล
จริงๆควรจะเข้าไปดูนะครับน่าไปดู
ครับครับครับน้องบอลเรามาต่อ
ครับผม
เขาเรียกว่าศึกเจ้ามวยไทยเสาร์นี้ครับ
ครับ
ก็คู่เอกจะเป็นมนศักดิ์สินนิวัฒน์กับก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
ครับ
คู่รองปตทเพชรรุ่งเรืองกับเจ้าสัวน้อยเพชรสุภาพันธ์
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นมวยรอบนะน้องบอลแล้วก็มาธนูเพชรสจต้อยแปดริ้วกับหานศึกเล็กสิทธิ์จากกุ้งอันนี้ก็จะเป็นมวยรอบ
ครับผม ครับ
แล้วก็มาวันอาทิตย์นะน้องบอลแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหน้องบอลเขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าป่านนี้เนี่ยยังเคลียร์กันไม่จบเพราะว่ามวยพลิกกัน 3-4 คู่
ครับผม
ครับมาอาทิตย์นี้ครับอาทิตย์ที่14ช่องเจ็ดสีเปรี้ยวปากยอดอัศวินทานสปอร์ตพบกับโชคพิชิตเพชรมีเพียร
ครับ
คู่ที่2หานสอศักดิ์นรินทร์กับเพชรลูกฟ้างชอพินราช
ครับ
คู่ที่3เสมาเพชรสชวลิตกับ8แสนเล็ก ราชานนท์
ครับ
ส่วนคู่เอกมาแล้วครับขวัญใจของแฟนๆตวนเป๋เกียรติคมสิงห์
ครับผม
พบกับสิงห์พยัคฆ์มราช พัฒมราชหมู่บ้านจอมบึงถูกไหมฮะ
ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในพิกัด 130ปอนด์
ครับผม
ครับผม
คู่นี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเคยชกกันมานะน้องบอล
ตุนเปนี่ที่เขาบอกว่าขาซ้ายกับขาขวาไม่เท่ากัน
เขาเรียกว่าขาเนี่ยไม่เขาเรียกว่าขาแกจะรีบขาข้างหนึ่งน้องบอล
ข้างหนึ่งแต่ก็คือยังหนักเหมือนเดิม
โอ้โหเตะแรงเตะแรงแล้วเวลาแกคล้องคอได้เนี่ยเหมือนว่าแกจะตีแล้วเอาขานั้นคาไว้
ไม่ต้องห่วง ครับ ถึงได้ชื่อว่าตวนเป๋
ครับ
ครับผม
ส่วนเป๋
ครับ
สมฉายาแล้วก็มวยตัวนี้เนี่ยผมบอกให้ฟังนะครับว่าเป็นเด็กที่เกิดมาเพื่อชกมวยอย่างเดียว
ครับผม
ชอบชกมวยเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็ชกทีไรเนี่ย
ครับ
ใหม่ๆแกเป็นรองพอตอนหลังเนี่ยชกไปชกมาไม่เป็นรองแล้วเป็นต่อแล้ว
ครับ ครับผมครับผม
เพราะว่า แกมีลูกน้ำอดน้ำทนที่ดีแล้วก็เป็นหัวจิตหัวใจที่สู้
ครับ ครับผมก็ต้องติดตามครับ
ครับ ครับ
หมวยตู้
ครับ
ครับผม
ครับเรามาฝากข่าวเรื่องอันนี้อีกเรื่องหนึ่งน้องบอล พอดีทาง ของทีมงานทางน้องโบ๊ทบอกว่า
ครับผม
น้องโบ๊ทเนี่ยจะจัดมวยชุดของชุดเขาเนี่ย
ครับ
ไม่เกิน110 ปอนด์
ครับ
อยากจะให้แฟนๆรายการเนี่ยติดตามชมแล้วก็อยากให้แฟนๆรายการเนี่ยบอกอย่างนี้นะครับว่าท่านอยากจะดูมวยคู่ไหน
ครับ
รายการของน้องโบ๊ทศึกเพชรวิเศษ
ครับผม
ให้ประกบเข้ามาผ่านทางน้องบอลก็ได้ผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้หรือว่าผ่านทาง
อ่า
มวยไทยออนไลน์ก็ได้
ครับผมผ่านทางแฟนเพจก็ได้เหมือนที่ท่านฝากข่าวกันมานี่แหละ
ครับผม
ได้หมดครับ
หรือว่าท่านบอกว่าท่านอยากจะดูมวยคู่นี้อยากจะดู แสงมณี
แข็งวันนี้ครับผม
สอเทียนโพ เวลานี้ฮอ
ฮอตมากครับคนจะเล่นกัน
ตมาก
ครับ
อยากจะ ดูว่าชกกับใคร
ครับผม
ท่านเสนอเข้ามา
เสนอเข้ามาครับ
แล้วเราก็จะไปนำเสนอทางเฮชุนทางโปรโมเตอร์ว่าเฮชุน
ครับผม เขาอยากดู
เขาอยากดูหรือว่าแฟนๆรายการมวยไทยออนไลน์เนี่ยอยากจะ
ขอมา
ขอมาอยากจะให้แสงมณีสอเทียนโพชกกับใคร
ขอมา แสงมณี ครับก็คือว่าเราเป็นสื่อกลางได้
ถูกไหม ถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
ครับครับครับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาพักช่วงที่2สักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงที่3มาพบกับเรื่องเลทแล้วก็เรื่องน้ำหนัก
ครับผม
ของวันนี้ครับผม
Broken hearted. A silent prayer for faith departed.
มวยไทยมวยไทยออนไลน์ มวยไทยออนไลน์สบายสบายสไตล์นักสู้ ข้อมูลมวยฟุตบอลทุกคู่ โอ้โห สุดยอดจัง โอ้โห สุดยอดจัง ทีมงานบริการช่ำชองไม่เป็นสองรับรองเข้มข้น ขึ้นชื่อลูกผู้ชายต้องชน ขอเชิญทุกคนสู่มวยไทยออนไลน์ ขอเชิญทุกคนสู่มวยไทยออนไลน์
มวยไทยออนไลน์ เว็บมวยเพื่อคอมวย www.muaythaionline.com ชื่อใหม่พิมพ์เข้าเว็บด้วยภาษาไทย ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันกับเว็บไซต์มวยอันดับหนึ่ง กับสถานีมวยไทยทางอินเทอร์เน็ตแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศ ออกอากาศถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ทุกวัน พบกับรายการมวยไทย ทั้งวิจารณ์มวยทีเด็ดกับอาจารย์แก้วเมืองกาญจน์จิ้นเจเจ และพิธีกรชั้นนำของวงการ ฟังภาคมวยสดๆทุกคู่ทุกศึกทุกวันผ่านหน้าเว็บฟรีครบครันเหมือนเดิมกับโปรแกรมมวยเรทมวย ผลมวย ทีเด็ด ข่าวสารสาระมวยไทย สถานีมวยไทยทางอินเทอร์เน็ตต้องมวยไทยออนไลน์ เว็บมวยเพื่อคอมวย www.muaythaionline.com เข้าชมเว็บด้วยชื่อเว็บไซต์พิมพ์ด้วยภาษาไทยได้ทันที